สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีวิธีการทำซาลาเปาไส้หมูสับนุ่มๆมาฝากกันค่ะ สูตรนี้รับรองความนุ่มของแป้ง แล้วก็ใช้วิธีการทำไม่นาน ไม่ต้องแยกแป้งเป็นสองส่วนนะคะ นวดแป้งแค่ห้านาที แล้วก็ไส้หมูสับเนี่ยมีความกลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ มาดูวิธีทำกันเลย เริ่มต้นที่ตัวไส้นะคะ เราจะใช้หมูสับบดที่ สามร้อย กรัมค่ะ ก็จะเป็นหมูที่ติดมันนะคะ ก็จะมีความอร่อยเพิ่มขึ้นค่ะ จากนั้นก็ใช้ซอสหอยนางรมนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะที่ สามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะ น้ำมันงาที่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พริกไทยป่นครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แป้งข้าวโพด สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คลุกนวดจนกระทั่งตัวหมูนะคะ มีความเหนียวค่ะ เรานวดสักพักนะคะ ตรงจนตัวหมูเนี่ยเขาเริ่มเหนียว ก็จะใส่แครอทประมาณ สองช้อนโต๊ะ เห็ดหอมนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ หัว แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นเราจะหมักทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะคะ ในระหว่างนี้ก็มาทำแป้งกันค่ะ นำนมสดนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมไปอุ่นที่ไมโครเวฟค่ะ
ประมาณ สี่สิบห้า วินาทีนะคะ ให้เขาแค่อุ่นนะคะ อย่าให้ร้อน จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ สามสิบ กรัม ลงไปคนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ใส่ผงยีสต์ลงไปนะคะ ที่หนึ่งช้อนชา คนให้เขาเข้ากันแล้วก็วางทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้ยีสต์เขาทำงานค่ะ จากนั้นมาเตรียมในส่วนของแป้งนะคะ เราจะใช้แป้งบัวแดง หรือว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้ ที่ สองร้อยหกสิบ กรัมค่ะ จากนั้นใส่ผงฟูนะคะ ที่หนึ่งช้อนชาลงไป แล้วก็มานำมากรองหนึ่งรอบนะคะ นี่นะคะเราก็ได้แป้งที่เรากรองแล้ว จากนั้นเราก็นำยีสต์นะคะ จะเห็นว่าเขาฟูขึ้นมาเลย แสดงว่ายีสต์ทำงานค่ะ แล้วก็นำมาผสมคลุกให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นใส่น้ำมันพืชนะคะ ที่สองช้อนโต๊ะลงไปค่ะ แล้วก็ทำการนวดต่อเลยค่ะ อีกห้านาที นี่นะคะ พอนวดไปประมาณ สี่ นาทีหรือ ห้า นาทีแล้วเนี่ย ตัวแป้งเขาจะเป็นเนื้อเนียน แล้วก็ไม่ติดภาชนะค่ะ ก็เป็นอันใช้ได้ เดี๋ยวเราก็จะพักแป้งทิ้งไว้ที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ นี่นะคะ พอแป้งครบ หนึ่ง ชั่วโมง เขาจะฟูขึ้นมาเท่าตัวเลยค่ะ มาดูกันเลย จากนั้นเราก็กดไล่ลมเขาออกนะคะ จากนั้นก็นำแป้งมาทำเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็แบ่งเป็น แปด ส่วนค่ะ เท่าๆกัน แล้วก็นำแต่ละชิ้นเนี่ยมาปั้นให้เขาเป็นกลมๆลักษณะนี้นะคะ แล้วก็คลึงๆให้เขากลมค่ะ แล้วก็พักแป้งทิ้งไว้ที่ สิบ นาทีค่ะ ก็ใช้ผ้าขาวบางคลุมไว้นะคะ เขาจะได้ไม่แห้งค่ะ พักไว้ สิบ นาที
จากนั้นนะคะเราจะนำมารีดให้เป็นแผ่นค่ะ วงกลมนะคะ ลักษณะนี้ อย่าให้บางจนเกินไปนะคะ จากนั้นก็จะใส่ไส้หมูสับค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะลงไป เพื่อนๆสามารถใส่ไข่แดงหรือว่าไข่ต้มได้เลยนะคะ จากนั้นก็ทำการจีบค่ะ ลักษณะนี้จีบไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งบรรจบกัน แล้วก็บิดหมุนเพื่อให้แป้งเขาแน่นขึ้นค่ะ พอได้ลักษณะนี้นะคะ ก็จะนำเอาแผ่นกระดาษค่ะมารอง แล้วก็พักทิ้งไว้อีก สามสิบ นาทีนะคะ ต่อไปจะเป็นการจับจีบแบบที่ให้ด้านหน้าเป็นด้านซาลาเปาเรียบๆนะคะ เราก็จับจีบเหมือนเดิมเลย แล้วก็หันด้านจีบเนี่ยไว้ข้างใต้ แล้วก็จัดแต่งทรงให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆสามารถตกแต่งตัวซาลาเปาเป็นรูปการ์ตูนต่างๆได้เลย เดี๋ยวจะแนบวิธีการทำลายการ์ตูนไว้ที่ใต้คลิปค่ะ นี่นะคะ เราก็จะพักแป้งทิ้งไว้ที่ สามสิบ นาที แล้วก็จะทำการนึ่งค่ะ ก่อนที่จะนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเขามีรอยแยกก็บีบให้ตัวซาลาเปาเนี่ยติดกัน เวลานึ่งเขาจะได้ไม่แตกค่ะ จากนั้นน้ำที่ใช้ในการนึ่งนะคะ เพื่อให้ซาลาเปาเนี่ยมีความขาว เราจะเติมน้ำส้มสายชูไป สอง ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ต้องนึ่งที่ไฟแรงนะคะ เป็นเวลา สิบสอง นาทีค่ะ
ก็ค่อยๆแง้มตัวฝาที่ปิดเตานึ่งไว้นะคะ ตัวซาลาเปาเขาจะได้หน้าไม่ย่นค่ะ นี่นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับซาลาเปานมสด รับประกันว่าอร่อยแล้วก็เนื้อขาว รวมถึงมีความนุ่มมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ